ไม่ได้พูดเพราะอารมณ์ ก็เขาทำไม่ได้ ก็ไปหาคนทำได้มา ประโยคมันเรียบมาก อันเนี้ยมันเกิดจากความใจเย็น แต่พูดตรงมาก เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ถ้าคนใจร้อนมันจะไม่มีคำพูดที่เป็นเรื่องงานน่ะที่เป็นเรื่องนั้นน่ะแต่มันจะมีแต่คำด่าเข้าใจไหมนั่นคือคนใจร้อน ฉะนั้นถ้าตัวเองใจเย็นต่อให้ตัวเองเหวี่ยงตัวเองวีนตัวเองก็ยังเป็นคนมีเหตุผล บางทีนะคะ การใช้ชีวิตเนี่ย พูดกันนิ่มๆภาษาดอกไม้ ใครก็อยากเป็นค่ะ ถูกไหมแต่บางอารมณ์อะเหมือนเราเลี้ยงลูกอะค่ะ รักลูกจริง ๆ ต้องมีตีนะ จะมาลูกจ๊ะลูกจ๋าพี่ไก่เห็นหลายครอบครัวแล้วนะ ลูกจ๊ะลูกจ๋าเรียกลูกคุณอย่างงี้ ไม่เหลือค่ะ พี่ไก่อยู่จนมาอายุ50แล้วเนี่ย เห็นมาเยอะแล้วค่ะนะคะ ไม่เหลือค่ะ แต่บางครอบครัวเหมือนพี่ไก่เหมือนกันโตมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์พ่อพี่ไก่เนี่ยโอ้โฮสุดยอดแต่ละเรื่องสุดยอดมาก แต่ก็ทำให้พี่ไก่เป็นวันนี้ไง ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มานั่งตัดสินว่า ความใจเย็นเกิดจากคำพูดหรืออะไร ถ้าตัวเองใจเย็นจริงๆ นิ่งจริง ๆ ตอนเหวี่ยงก็ต้องรู้สติรู้ว่าทำไปเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ อันเนี้ยขอบคุณมากที่ชื่นชมพี่ไก่แต่พี่ไก่ให้ข้อคิดนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่ไก่กลัวตัวเองว่าพี่ไก่หนูเย็นมาก วันหนึ่งเย็นจนเราไม่รู้ว่าเรามีความเครียดสะสมอยู่ในใจ เพราะไก่เคยเป็นค่ะไก่คิดว่าไก่ใจเย็นมากใจเย็นแล้วดีใจเย็นแล้วโอเค ปรากฏว่ามันเครียดอะมันมีความเครียดสะสมอยู่ในใจ ไม่อยากให้ตัวเองเจอสภาวะนั้นนะคะ แต่ขอให้เรารู้ส่วนตัวเราเลยว่า ถึงฉันจะว่าเธอ ฉันจะตำหนิเธอ ฉันเย็นนะ เออ เหมือนดีมอะดีมพี่ไก่หนูมีปัญหาอะไร มีเรื่องนี้ค่ะ เป็นชุดเลยค่ะตึดๆๆๆๆเลยค่ะ
เป็นช็อต
ไปเอาคนอื่นมาอ่านคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาด้วย คนอื่นจะได้ฝึกดีมจะได้รู้ตัวดีมกลับไปฝึกเรื่องนี้ที่ดีมยังไม่ได้ พี่ไก่เป็นคนตรงเบอร์นี้นะคะ
ค่ะ
แต่ไม่เคยว่าลับหลังเหมือนไม่พี่ไก่ไม่เป็น แต่ถามว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่ใจร้อนไม่ใช่
ไม่มี
พี่อะใจเย็น ถ้าพี่ใจร้อนปั๊บพี่ก็โละเอาสิ
ใช่
ถูกไหมพี่ไม่เคยทำแบบนั้น พี่ใจเย็น คนถึงมองพี่ไม่รู้ไงลูกน้องบางทีกลัวพี่แบบว่าโอ้โฮพี่ไก่ จริง ๆ ถ้าพี่พูด นั่นคือพี่เย็นมาก
พี่ยัง
ถ้าพี่นิ่งไม่พูดเลยแสดงว่าพี่กำลังร้อนมาก กลัวควบคุมตัวเองไม่ได้ พี่ก็จะหยุดพูด แล้วก็ให้สติอยู่กับตัวก่อน แล้วค่อยเลือกที่จะพูดบางทีข้ามวันเหมือนกันนะเออ เอาค่อยๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆฝึกนะคะ มันไม่สามารถทำได้ในครั้งเดียวนะคะ